เรียกว่าศูนย์พลังจักระนะคะ และศูนย์พลังงานจักระทั้งหมดนี้ เขาจะปั่นพลังงานอย่างสมบูรณ์ อย่างรู้ทิศรู้ทางไม่ได้เลย ถ้าเขาขาดผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วย ห้า คนนี้เขาเรียกว่าปัญจวายุค่ะทุกคน ไม่ใช่ปัญจวัคคีย์นะคะ ซึ่งปัญจวายุทั้ง ห้า คนนี้ทุกคนเขาเปรียบเสมือนหางเสือที่จะคอยควบคุมทิศทางของพลังงาน เป็นคนสำคัญที่จะช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเราเนี่ยให้ทำงานกันอย่างสอดคล้องสมบูรณ์แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ปัญจวายุคนที่หนึ่งเขามีชื่อว่าปราณวายุค่ะ เขาอยู่ที่ตำแหน่งบริเวณทรวงอกของเรา อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับจักระหัวใจ เป็นแผนกที่คอยรับสินค้าเข้ามา ก็คือรับอากาศเข้ามาในร่างกายเรานะคะ ด้วยอาหารและด้วยน้ำนะคะ นอกจากนี้ก็ยังรับผ่านประสบการณ์ของเราในรูปแบบของพลังงานของอารมณ์และความรู้สึกนั่นเอง ผ่านมาทางไหนได้บ้าง ผ่านมาทางตา หู จมูก ลิ้น และร่างกายเรานะคะ ก็คือระบบประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นเองนะคะ เขาทำหน้าที่ขับเคลื่อนพลังงานจากภายนอกเข้าสู่ภายในนะคะ เอามาหล่อเลี้ยงหัวใจ เลี้ยงปอดนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ ตัวปราณที่จะช่วยส่งเสริมการทำงานของปราณวายุก็จะมีอนุโลมาวิโลมาหรือนาดีโสธนา แล้วก็อุชชายีนะคะที่